สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หูฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองนะคะวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2563 อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรภัทรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้เนี่ยในช่วงเบรกที่ 2 ของรายการไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยค่ะเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามคำถามเข้ามาในรายการเยอะมากๆเลยว่าเอ๊ะตอนนี้เขาได้บิล ค่าไฟนะคะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ เขาจะไปจ่ายเลยหรือว่าอย่าเพิ่งจ่ายดี
ก็ต้อง อธิบายรายละเอียดนิดหน่อย
ค่ะ
คือหลักการคงทราบกันแล้วแต่คราวนี้พอบิลค่าไฟมาถึงตรงหน้าเนี่ย มันก็ต้องพิจารณาว่าจะเอายังไงกันดี
เพราะอย่างที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะบางคนค่าไฟเพิ่มไปแค่
ใช่ไหม
1-2 เท่าตัวอันนี้ก็อาจจะปกติก็ได้แต่บางคนเพิ่มไป 5 หรือ 10 เท่าตัวเนี่ยอันนี้อาจจะผิดปกติก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน
โอ้ยไม่ โอ้ยนี่ ไม่น่าเป็นไปได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยแจกแจงให้ดูกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
พอเป็นไอเดีย
ค่ะ
หมายความว่า เมื่อมีคนมาวางบิลเรานะเราจะบริหารจัดการยังไง
ค่ะเนาะแต่ทีนี้ก็ต้องถามตัวเองด้วยนะคะว่าค่าไฟที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากตัวเราหรือเปล่าแต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในมาตรการในการลดภาระค่าไฟเนี่ยนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ที่ภาครัฐก็มีหลายมาตรการที่ออกมาด้วยกันเนี่ยนะคะแต่เกิดว่าเราไปดูในส่วนของภาพรวมก่อนว่าภาพรวมสำหรับในประเทศไทย
คือขณะนี้โทษต่อไป
ค่ะ ภาพรวมของในประเทศไทยเนี่ยยอดสะสมผู้ติดเชื้อก็อยู่ที่ 2,839 รายซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการประกาศเพิ่มก็คือ 13 รายด้วยกันแต่ก็คือเราก็เห็นตัวเลขแล้วว่ามันลดลงเป็นลำดับค่ะอาจารย์
อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวเลขหลักเดียว ในอนาคตอันใกล้เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวัง ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการผ่อนปรน
ค่ะ
ในเรื่องการออกไปใช้ชีวิตตามปกติของผู้คนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูง
ค่ะ
นะซึ่งขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือว่าสำหรับตัวประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย จะมีการบังคับใช้ต่อไป
ค่ะ
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยน่าจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ก่อนครบกำหนดวันที่30เมษายน
ค่ะ
นะอันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการทราบขณะนี้ก็คือว่ากิจการอะไร
ค่ะ
ที่จะเปิดทำการได้ตามปกติ
ค่ะ
แล้วก็จะต้อง มีข้อพึงปฏิบัติ ให้มันสอดคล้องกันยังไงเพื่อยังควบคุมสถานการณ์การลุกลามของโควิด -19 ต่อไปได้อะไรเงี้ยอันนี้มันก็
ค่ะ
ต้องประเมินอีกครั้งหนึ่ง
มาประเมินอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
แล้วล่าสุดเขาว่าไงล่ะ
คือกรณีนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยเนี่ยนะคะว่าเรื่องว่าจังหวัดไหนจะผ่อนปรนได้บ้างหรือไม่อย่างไรมันมีกระแสข่าวออกมาเนี่ยนะคะบอกว่าวันที่1พฤษภาคมจะเริ่มมีการปลดล็อก32จังหวัดก่อนนายแพทย์ทวีสินวันนี้ก็บอกเลยนะคะยืนยันว่ายังไม่มีมตินี้ออกมาจากศบคแล้วก็ครม.ยังเป็นรูปแบบของข้อเสนอซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องบอกว่าต้องศึกษาอย่างชัดเจนก่อนแล้วก็ต้องรอครม.มีการอนุมัติด้วยที่จะมีการประชุมกันก็คือภาพรวมก็คือยังไม่ได้มีการประกาศแต่อย่างใดแต่ก็ยอมรับว่ามีแนวโน้มว่าต้องยืดระยะเวลาการประกาศพรกฉุกเฉินอย่างแน่นอนแต่ว่าจะมีการผ่อนปรนบ้างหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายก็ต้องรอมติอยู่ดีค่ะ
มันมีอันหนึ่งที่เขาประกาศใหม่นะแต่คิดว่าคงจะเป็นเพียงขั้นตอนปฏิบัติ
ค่ะ
คือจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เขามีการประกาศ4ประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเขตโรคติดต่อ
ค่ะ
ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อแล้วก็จะมีมาตรการค่อนข้างเข้มข้นนี่ล่าสุดมีการเพิ่มอีก5ประเทศ
5ประเทศ
ก็คือ
เพื่อนบ้านของเราทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะมาเลเซียกัมพูชาลาวอินโดนีเซียและพม่าค่ะหรือว่าสหภาพเมียนมา
ซึ่งที่จริง ในทางปฏิบัติ โดยพฤตินัยเนี่ยก็ควบคุมค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เมื่อประกาศออกมาอย่างนี้ก็จะเรียกว่าอำนาจก็จะมาอยู่ในส่วนของปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
ค่ะ
เช่นการควบคุมตัวการจะต้องทำ1 2 3 4 5อย่างเข้มข้นซึ่งผมก็ไม่แน่ใจทำไมถึงเพิ่งมาประกาศเอาตอนนี้
อืม ค่ะ <laughs> เพราะว่าก็มีคนเริ่มทยอยกลับมาทางด่านผ่านแดนด้วย
อ๋อ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเดินทางกลับมาเยอะแล้วมีคนเดินทางผ่านไปมาผ่านไอ้เขตดงเขตแดนอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ ผ่านใช่ ค่ะ
ก็คงจะให้อำนาจเจ้าหน้าที่ เข้ามาใช้กฎหมายฉบับนี้มันก็จะมีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งก็จะสามารถสั่งการได้กว้างขวางขึ้น
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าภาพรวมของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราดูตัวเลขของทั้งโลกเนี่ยนะคะคือตอนนี้ในฝากฝั่งของยุโรปหรือว่าหลายประเทศเราจะเห็นได้ว่ายอดก็อาจจะทรงตัวด้วยแล้วก็ยอดของผู้ติดเชื้อมีบางประเทศที่ลดลงแต่องค์การอนามัยโลกก็ออกมาเตือนเนี่ยนะคะว่ายังไม่น่าไว้วางใจเพราะว่าเราต้องไปดูอีกฝากฝั่งของทวีปหนึ่งก็คือในฝากฝั่งของแอฟริกา อันนั้นเนี่ยน่าเป็นห่วงเขากลับมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนที่ไม่มากก็ตามแต่นั่นเขาบอกว่าหมายความว่าประเทศส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงแรกของการแพร่ระบาดซึ่งเท่ากับว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนานค่ะ
โอเคนานช้าแค่ไหนก็ต้องอยู่กับมันแหละ
ค่ะ
อันนี้ในระหว่างที่อยู่เนี่ยมันก็มีเรื่องจะต้องบริหารจัดการ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เริ่มติดขัดเรื่องสภาพคล่องนะขณะนี้เนี่ยมันมีช่องทางสำคัญสำหรับคนที่เรียกว่า
อืม
ทำมาหากินติดขัดเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ย ล่าสุดเนี่ย วงเงิน 20,000 ล้านบาท
ค่ะ
ที่ทางธนาคาร
ออมสิน
ออมสินกับธนาคาร
ธกส.
ธกส.เนี่ย20,000 ล้านบาทซึ่งจะปล่อยให้คนละ 10,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เต็มแล้ว
อ๋อที่ก่อนหน้านี้นุ่นเคยบอกว่ายังไม่ต้องรีบไปลงทะเบียนและอาจารย์บอกว่าต้องรีบเพราะว่าวงเงินมันมีเท่านี้
เต็มแล้ว
สุดท้ายเต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็ม2 ล้านรายแล้วคราวนี้เขาก็จะเรียกมาทำสัญญาเงินกู้
ค่ะ
ก็ เงินที่จะออกเลยเนี่ยจะออกได้จากธนาคารไปถึงมือคนที่จะใช้เงินโอนเข้าบัญชีตามสัญญาเงินกู้เนี่ย
แล้วจะเริ่มโอนเมื่อไหร่คะ ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 7 พฤษภา
7 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ในคนที่ไปยื่นขอแล้วเขาเรียกไปทำสัญญาก็ไม่ใช่ได้ทุกคนนะใครที่ไปทำสัญญาได้อะไรเรียบร้อยมีองค์ประกอบครบมีคุณสมบัติครบเงื่อนไขตามกำหนดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เริ่มเงินจะได้ประมาณวันที่ 7 พฤษภา
ซึ่งก็คาดว่าจะโอนเงินได้ครบภายใน 20 วัน
หลังจากปลายเดือนพฤษภาก็คงจะได้ครบ
ค่ะ
อันนี้ก็ก้อนหนึ่งแต่ก้อนที่สำคัญคือก้อนนี้ คือก้อนที่เป็นซอฟท์โลน 500,000 ล้าน
ช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ช่วยเหลือ SME เนี่ยที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน500 ล้านของสถาบันการเงินแต่ละแห่ง
ค่ะ
ซึ่งแบงก์ชาติจะเป็นคนออกเงินให้กับธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ไปปล่อยกู้ต่อในอัตรา2%
ค่ะ
เนี่ย เงินจะออก เริ่มวันที่ 8 พฤษภา
เริ่มดำเนินการปล่อยสินเชื่อวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ซึ่งตอนนี้แบงก์ชาติก็อยู่ระหว่างการเตรียมเงื่อนไขเรื่องของการปล่อยสินเชื่ออยู่ใช่ไหมคะ
คือคุยกับทางแบงก์พาณิชย์ ว่าคุณต้องการเท่าไหร่ทำมา
ค่ะ
จะอนุมัติกันยังไงเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ยคราวนี้เนี่ยอันนี้พูดเสริมนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือตอนนี้ใครไปติดต่อแบงก์พาณิชย์เนี่ย เขาก็จะค่อนข้างจะคล้ายๆกับว่า1อาจจะบอกว่าไม่มี
ค่ะ
2ถ้ามีเนี่ยเขาบอกว่าดอกเงินกู้แบบดอกเบี้ยผ่อนปลนไม่มีนะ
เอาทำไมเขาพูดอย่างนั้นล่ะคะ
มี เขาก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ ก็เขาบอกว่าถ้าเอาของแบงก์กันละกัน 4% อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดข้อสงสัยว่าตกลงว่า
มันมีซอฟท์โลนให้เราจริงๆหรือเปล่า
ใช่นะบางคนก็บอกช่างมันเถอะเท่าไหร่ก็ได้ดีกว่าไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แต่ว่าแจ้งให้ทราบว่าที่เขาบอกยังไม่มีเนี่ยสำหรับซอฟท์โลนจากแบงก์ชาติ500,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่ได้ออกจากธนาคารแห่งประเทศไทยแม้แต่บาทเดียว
อ๋อเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอในฝั่งของเงื่อนไขในฝั่งของการประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างเป็นกิจจลักษณะก่อน
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำคัญที่อยากจะเตือนธนาคารพาณิชย์อย่าฉวยโอกาส
ค่ะ
คือเอาของแบงก์ชาติมาปนกับของตัวแล้วก็ปล่อยแบบ
หลายคนก็อาจจะสับสนนะบางคนเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องของสินเชื่ออะไรมากนักนะคะพอพูดว่าพนักงานเนี่ยอธิบายให้เราฟังบางครั้งเราก็อาจจะงงไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคนทำธุรกิจเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ค่ะ
ถึงแม้ไม่ได้ดอกเบี้ย2% ถ้ามันมีความจำเป็นที่ผมแนะนำนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ขาดสภาพคล่องหรือจำเป็นต้องใช้เงินสินเชื่อเติมเนี่ย
ค่ะ
คือดอกมันจะแพงกว่ากันนิดหน่อยก็ช่างมันเถอะ
อืม
คือไม่ได้ดอก2% ก็ได้4% 4.5% ก็ดีเสียกว่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะผมไม่อยากใช้คำพูดว่ากำขี้เดียวกำตดแต่
<laughs>
ก็ประมาณนั้นอ่ะ
แต่ยังไงก็ต้องช่วยในกลุ่มก้อนของผู้ประกอบการเนี่ยนะคะที่เขาทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เพราะว่าโอ้โหได้รับพิษจากโควิด -19 เหลือเกินถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยนะคะว่าสามารถสะท้อนได้จากไหนบ้างอย่างดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนมีนาคมก็ปรากฏว่าดิ่งต่ำสุดในรอบ 28 เดือนด้วยเราเคยบอกแล้วเนี่ยนะคะว่าสำหรับดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็เป็นการวัดในเรื่องของความรู้สึกแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาตัวเลขแบบได้เห็นเด่นชัดเลยเราไปดูภาคธุรกิจที่สำคัญนั่นก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์
คือตัวเลขขณะนี้ของเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย คือมันมีบางบริษัท
ค่ะ
ที่อาจจะหยุดการประกอบหรือลดการผลิตนั้นการผลิตรถยนต์ในเดือนมีนาคมเนี่ย ลดลงไป 26%นะแล้วยังไอ้นี่ถือว่าผลิตเผื่อเดือนเมษาที่มีวันหยุดด้วยนะแต่ตอนนี้เดือนเมษาก็ไม่ได้วันหยุดแต่ว่ามันหยุดแบบโควิดอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สรุปขณะนี้เนี่ยนะคือ ที่ว่าจะผลิตรถยนต์ประมาณ 1,900,000 คันเพื่อการส่งออกแล้วก็ขายในประเทศเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วอาจจะไม่ถึง
อ๋อที่เขาบอกว่าเขาตั้งเป้าว่าตลอดปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 1,900,000 คันซึ่งมันอาจจะไม่ถึงแบบนั้นละ
ตอนนี้อาจจะประมาณ 1.4 ล้านคัน
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการส่งออกด้วย
ค่ะ
นะแต่สำหรับยอดขายรถยนต์ในประเทศเนี่ยน่าสนใจ
ค่ะ
ยอดขายเดือนมีนาครับ <coughs> ขายได้แค่ 60,000 คัน
อู้น้อยมากนะอาจารย์
ลดลงเมื่อเทียบกับเดือนมีนาปีที่แล้ว
ค่ะ
41%
อืม
ลดลงจากเดือนกุมภาซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ลดลง20%กว่าอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
น้อยกว่าเดือนกุมภาอีก12%ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคนไม่ไปที่ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ก็หงอยๆ
ค่ะ
นะแล้วก็อารมณ์ตอนนี้จะซื้อรถยนต์ก็คงไม่ค่อยมีอ่ะ
แหมอาจารย์
ยกเว้นจำเป็นจริงๆนะ
<laughs> คนก็ไม่ค่อยใช้สตางค์
เพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็คิดว่ายอดขายรถยนต์ของปี 2563 ที่คาดกันว่าตอนแรกปีนี้จะประมาณสัก1 ล้านคันเนี่ย
ค่ะ
เอาเข้าจริงๆเนี่ย อาจจะเหลือแค่ 700,000 ก็คือลดลืง
อ ม
30% แต่มีความเป็นไปได้ ว่าอาจจะลงมากกว่านั้นอาจจะลดลงเหลือแค่ 500,000 คันทั้งปี 63 ก็ได้
นี่ถือว่าเป็นประวัติการประวัติศาสตร์เลยป่ะคะ
ก็
จากตอนนั้นที่น้ำท่วมก็ยังไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหมอาจารย์
คือ จำไม่ได้แล้วแต่ว่าลดลงเยอะไอ้ตอนนั้นมันมีทั้งปัญหาเรื่องผลิตด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่อง ไม่รู้จะไปจอดที่ไหนด้วยอะไรด้วยนะแต่มันก็มีการซื้อรถใหม่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
หลังจากรถเก่าที่มันน้ำท่วมแล้วเอาไป renovate แล้วเอาไป overhaul แล้วมันใช้งานไม่ได้เนี่ยแต่สรุปรวมความแม้แต่เรื่องการส่งออกก็ลดลงนะ
ค่ะ ค่ะ
เดือนมีนานี่ส่งออกได้แค่ประมาณ 90,000 คัน
ค่ะ
นะก็ลดลงพูดง่ายๆว่า ในภาคการผลิตรถยนต์ ก็ตัวเลขมันก็สะท้อนออกมานะทั้งยอดขายในประเทศและยอดส่งออกซึ่งรวมกันแล้วคือยอดผลิตในรถยอดผลิตรถยนต์ในประเทศเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่าเป้าเยอะ
ซึ่งภาคการผลิต
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า มันยังมี real sector
ค่ะ
อีกหลายๆ real sector ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้กระทบจากโควิดโดยตรงเหมือนธุรกิจท่องเที่ยวเหมือนธุรกิจโรงแรมเหมือนธุรกิจสายการบิน
ค่ะ
หรือว่าธุรกิจขนส่งค้าปลีกห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ร้านอาหาร พวกละสถานบันเทิงไอ้นั่นเขากระทบโดยตรงแต่กระทบทางอ้อมเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นขณะนี้เราต้องยอมรับว่าตัวเลขที่เราจะมองกันต่อไปในอนาคตในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ต้องเอาใจใส่
ค่ะ ค่ะ
นะแม้ว่ารัฐบาลจะทำอะไรหลายๆอย่างที่จะแก้ไขสถานการณ์ทำนู่นทำนี่เนี่ยแต่เหมือนว่ามันเกิดรูโหว่ใหญ่อะ
ค่ะ
มันถมค่อนข้างเต็มยากนะคราวนี้อ้าวอย่างรัฐบาลทำเรื่องอะไรอะไรอะไรนะไม่ทิ้งกันเลยใช่ไหม
แจกเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะคะสำหรับ www.เราไม่ทิ้งกัน .com
อันนี้ปิดไปแล้วมีคน
ปิดลงทะเบียนไปตั้งแต่ 24 นาฬิกาเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีคนไปลงทะเบียนเนี่ยนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยกว่า 28 ล้านคนด้วยกันแต่ต้องย้ำคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะคะว่าถึงแม้ว่า 5,000 บาทนี้เราไม่ทิ้งกันนี้เนี่ยนะคะเขาจะปิดการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในส่วนของเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com เขายังไม่ปิดเรายังสามารถไปทำรายการอื่นๆได้อีกไอ้ตรงปุ่มที่ให้ไปทบทวนสิทธิ์เราก็ยังสามารถไปกรอกข้อมูลได้อยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็ซาแล้วเพราะว่าคนก็เริ่มรับเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะล่าสุดวันพรุ่งนี้ก็จะมีเพิ่มอีกประมาณ 700,000 ราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเข้าก็เกือบ5 ล้านรายแล้ว
แต่ว่าใครได้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยส่วนกลุ่มภาคของเกษตรกรอันนี้ต้องรอก่อนใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ ใช่ อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าดีไม่ดีนะ
ค่ะ
พูดเผื่อๆไปแล้วกันนะใครใช้รถน้ำมันใครใช้รถที่ใช้น้ำมันดีเซลก็ลดลงไป6
ค่ะ ก็ต้องเป็นข่าวดีเมื่อวานนี้ก็ลดวันนี้ก็ลดอีกเนี่ยนะคะปตท.
แต่เฉพาะเบนซินเฉพาะดีเซลนะ
ใช่ค่ะปตท.บางจากปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มดีเซลทุกชนิดลง60 สตางค์ต่อลิตรนะคะส่วนกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์อันนี้คงเดิมซึ่งก็จะมีผลในวันพรุ่งนี้ 5:00ค่ะ
เอ๊ะทำไมดีเซลมันมีหลายชนิดดีเซลธรรมดาลิตรละ17.89 บาท
ค่ะ
B10 14.89 บาท B20 14.64 บาทยังมีพรีเมียมอีกนะ
ค่ะ
21.74 บาทต่อลิตร
ราคาน้ำมันที่ลดลงแบบนี้แต่ผู้คนก็บอกว่าดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าไปไหนก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะใช้น้ำมันต่อสัปดาห์เนี่ยน้อยเหลือเกินเนี่ยนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะในส่วนของสายการบินเองอย่างที่ผ่านมาพิษของโควิดเขาได้รับผลกระทบอย่างเต็มๆสายการบินในประเทศต้องหยุดชะงักไปเลยแต่ว่า1
<laughs>
พฤษภาคมนี้บางสายการบินจะเริ่มเปิดให้บริการ
จะเริ่ม ของใครบ้างอ่ะ
ก็คือเขาบอกว่ามี2สายการบินด้วยกันก็คือไทยแอร์เอเชียกับไทยไลออนแอร์
โอ้
ที่จะเริ่มบินในเดือนพฤษภาคมนี้แต่ว่าไทยแอร์เอเชียเขาจะเริ่มวันที่1พฤษภาคม แต่ในส่วนของไทยไลออนแอร์เขาจะดูเงื่อนไขการต่ออายุพรกฉุกเฉินปลายเดือนเมษายนนี้ก่อนค่ะ
ได้ข่าวว่าสายการบินเขาไปคุยกับกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ใช่ไหม
สินเชื่อของเขาใช่ไหมคะ
ที่ว่าเขาจะขอสินเชื่อผ่อนปรนอะไรเนี่ยนะ
ไปทวงถาม
ทางกระทรวงการคลังก็เลยจัดเป็น2แผนก
ค่ะ
แผนกเรียกว่าโคม่า ก็คือบริษัทการบินไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
กระทรวงการคลังเขาจะคุยเอง ส่วนที่เรียกว่า รอดูอาการหรือว่า ICU เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือสายการบินที่เหลือเนี่ยเขาจะแบ่งให้ธนาคารออมสินกับธนาคารธกส.ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สองอันเนี่ยไปคุยในเรื่องวงเงินสินเชื่อ
อืม
ซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนกับสินเชื่อ SME นะเป็นสินเชื่อเฉพาะกลุ่ม อันนี้ผมเข้าใจว่าเลียนแบบในสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสายการบินยักษ์ประมาณ 8-9 สายการบินเนี่ยไม่ว่าจะเป็น United Airlines American Airlines Southwest หรือว่าอะไรต่อมีอะไรพวกนี้เขารวมตัวกัน
ค่ะ
แล้วเขาเจรจาเป็นแพ็กเกจ แต่ก็มันก็มีเงื่อนไขคุยกับทางรัฐบาลนะอันนั้นเขาขอเยอะเขาขอประมาณสัก
ค่ะ อืม
50,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
เขาขอเยอะไปขนาดนั้นแล้วทางรัฐบาลเขาให้ไหมคะ
ก็คุยกันอยู่เหมือนกับธุรกิจโรงแรมที่นั่นก็เหมือนกันทั้งกลุ่มที่เขาเป็นเชนใหญ่เขาก็ตั้งกลุ่มกันแล้วก็คุยของเราก็อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเราจะคุยผ่านคือบางทีคุยกับแบงก์อ่ะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนคุยกับ รัฐบาล คุยกับรัฐบาลนี่มันขี่แบงก์
อืม ค่ะ
แต่เราไปเจรจากับแบงก์เราเป็นลูกหนี้แบงก์ก็เขียนมันก็ขี่เราอ่ะ
คุยกันคนละแบบนั่นเองเนี่ยนะคะสายการบินก็คุยกับรัฐบาลนอกเหนือจากนี้สายการบินก็ยังคุยกับทางด้านของกพท.ด้วยซึ่งทางด้านของกพท.เขาก็ขอความร่วมมือเนี่ยนะคะในสายการบินต่างๆด้วยว่าอย่าไปตัดราคากันเองช่วงนี้อย่าไปแข่งขันในเรื่องของราคากันเพราะเขาหวังว่าจะให้ทุกสายการบินยังคงอยู่รอดไปได้ในสถานการณ์แบบนี้
คือจะตัดราคาไม่ตัดราคาขนาดนี้มันจะเกิดปัญหาว่าความต้องการของผู้ใช้บริการนี่มีเท่าไหร่อันนี้ผมขอพูดก่อนที่จะไปคุยเรื่องค่าไฟนิดนึงนะ
ค่ะ ได้นิดนึงค่ะ
อย่างห้างสรรพสินค้าเตรียมการจะเปิด
อืม ค่ะ
มันก็คงหมายถึงร้านอาหารใครที่จะอยู่ในนั้นก็อาจจะเปิดด้วยถึงจะมี
ค่ะ
social distancing
ค่ะ
นั่งห่างกันอะไรกันแต่ว่าผมว่าเขาคำนวณไม่ถูกนะ
ค่ะ
ว่าเปิดวันแรกเนี่ยกูจะเตรียมของมาขายสักเท่าไหร่ดีกี่เปอร์เซ็นต์ของที่เขาคิด
เออ ค่ะ
เขาบอกว่า งงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อเปิดแล้วเขาต้องจ่ายค่าพนักงานเต็มเวลา
เขามีค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าพนักงานด้วยผู้ประกอบการเขายังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟด้วยซึ่งในฝั่งของเอกชนเขาก็เรียกร้องรัฐบาลเช่นเดียวกันว่าในเมื่อคุณลดภาระค่าไฟฟ้าให้สำหรับภาคประชาชนแล้วในฝั่งของเอกชนผู้ประกอบการเขาขอเสนอให้ลดได้ด้วยได้ไหมและตอนนี้หลายๆคนอย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นเนี่ยนะคะว่าได้เริ่มรับบิลเนี่ยนะคะค่าไฟในเดือนเมษายนแล้วเราจะไปจ่ายเลยหรือว่าหยุดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังค่ะ อาจารย์คะได้บิลค่าไฟรอบล่าสุดมาแล้วจะไปจ่ายยัง
ครับ ของคุณ
ของนุ่นก็มีแล้วเช่นเดียวกันมาแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่กล้าไปเปิดตู้เดิมเลยนะว่ามันค่าไฟออกมาเท่าไหร่ <laughs> ค่ะยังอยู่ในตู้จดหมายอยู่แต่ส่งมาแล้วแน่นอน
ได้แล้วมาแล้ว อ๋อเขาส่งมาแล้ว อ๋อ ของผมไม่แน่ใจว่ามาหรือยังปกติของผมจะมาวันนี้
ค่ะ
เขาจะจดแจ้งเป็นวันสุดท้ายของเดือนเนี่ยคือวันที่คือต้องอธิบายอย่างนี้นะว่าการจ
อืม ค่ะ
ดว่าคุณใช้ไฟ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นรอบระยะเวลา1เดือนเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าบางที่เขาก็อาจจะ18วันที่18วันที่19วันที่20อะไรเงี้ยแต่ละที่ไม่เท่ากันแต่มันจะนับย้อนไป1เดือนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นบิลเก็บเงินวันรอบนี้
ค่ะ
ก็คือเป็นรอบที่ใช้ไฟตั้งแต่ปลายเดือนมีนา มาจนถึงปลายเดือนเมษาแต่เราเรียกว่าบิลแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายนโอ
ค่ะ เมษา
เค หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีเวลาให้เราถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ10วัน
ค่ะ
10วันหรือ7วันไม่แน่ใจว่าจากนี้จนถึงวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องไปจ่าย
อืม
นะตามปกตินะ
ค่ะ
ก่อนที่มันจะมีเรื่องโควิด -19 แล้วก็มาตรการที่คณะรัฐมนตรีออกมาอันนี้เอาช้าๆชัดๆก่อน
ค่ะ
คือขณะนี้เนี่ยเอาคนที่ไม่ต้องเสียตังค์เลย
ค่ะ
คนที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยมีมาก็ไม่ต้องไปจ่าย
ค่ะ ได้เลยเหรอ
คนที่ใช้หม้อ5แอมป์
ค่ะ
หม้อไฟ5แอมป์
5 แอมป์อันนี้คือไม่เกิน5แอมป์5แอมป์หรือว่าเกิน
5 แอมป์อ่ะ5แอมป์5แอมป์ 5 แอมป์อ่ะมันมี5แอมป์อาจจะมีโหลดเลิดเป็น15แอมป์แล้วแต่หม้อไฟ5แอมป์
5 แอมป์นะ ค่ะตั้งหลักตรงนี้ก่อน
หม้อไฟ5แอมป์ บิลค่าไฟฟ้ามา เนี่ยที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะใช้90 ยูนิต150 ยูนิตก่อนหน้านี้รัฐบาลบอกว่าเพิ่มจาก90เป็น150 ยูนิต ถ้าใครไม่เกิน150ไม่ต้องเสียเอางี้
ค่ะ
ตอนนี้มันสับสนกันมากแต่ว่าสรุปสุดท้ายนะหลังจากตรวจสอบข้อมูลหลายอย่างรวมทั้งเว็บไซต์ของทางการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้มันชัดเจนแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือคุณใช้ไฟ5แอมป์
ค่ะ
เดือนเมษาคุณใช้ไฟเท่าไหร่ ไม่ต้องไปจ่าย
อ้าวเดี๋ยวเขาไม่มาทวงเหรออาจารย์
ไม่ก็เขาเขียนเอง
เขาเป็นมติแล้ว
คือเอกสารออกมาจากทางการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ต้องไปจ่ายเอาไม่ต้องไปจ่ายก็ไม่ต้องไปจ่าย
อ้าวแล้วคนที่จ่ายไปแล้วล่ะคะ
เอาจ่ายไปแล้วคือคนที่จ่ายไปแล้วมันมีสองพวก
ค่ะ
พวกที่หนึ่งก็คือว่า ตัดบัญชี
ใช่อย่างของนุ่นเหมือนกัน
ตัดบัญชีเนี่ยคือมันจ่ายไปแล้วแง่
อืม
มันมาก่อนแล้วพอปั๊บก็ตัดไปเลยไอ้อย่างนี้เขาก็คืนเงินให้ทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่จ่ายไปแล้วที่จ่ายเป็นเงินสดทั้งสองอันเหมือนกันหมด
ค่ะ
เขาจะไปทำเป็นปรับยอดลดค่า เงินที่จะต้องเสียค่าไฟฟ้า
ในรอบบิลถัดไป
ในงวดถัดไปโอเค
ค่ะ
อันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน
อันนี้คือหม้อ5แอมป์
หม้อ5แอมป์ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เข้าสูตรเดิม
ค่ะ
คือหม้อที่เกิน5แอมป์
ค่ะ
มันก็มีประเภทที่ว่าใช้ไม่เกิน800หน่วย
ค่ะ
ใช้ไม่เกิน800หน่วยในบิลที่ออกมาเนี่ย
จ่ายเท่าเดือนกุมภาพันธ์
คุณก็ไปดูบิลเดือนกุมภาว่าคุณจ่ายเท่าไหร่ ถ้าเกิดจ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ค่ะ ถ้าหากว่าน้อยกว่าจะจ่ายตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริง
ไม่ถ้าคืออย่างนี้เดือนถ้าสมมุติว่าเดือนกุมภาคุณใช้300หน่วยโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดือนเมษาหรือเดือนเมษาเนี่ย
ค่ะ
คุณเกิดตกกระจายตังค์ไม่มีคุณปิดนู่นปิดนี่หมดเลย
ค่ะ
มันใช้ 200หน่วย
อืม ค่ะ
มันไม่เกิน800อยู่แล้วคราวนี้การจะจ่ายเงินเนี่ยมันใครมันจะไปบ้าไปจ่ายเงินมากเล่าก็ต้องจ่ายตามจริงสิถ้ามันน้อยกว่าจ่ายตามจริง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้ามันมากกว่าจ่ายเท่าที่เคยจ่ายเดือนกุมภา
อืมให้เทียบแบบนั้น
ชัดเจนอย่างนี้คือมันจะแหมคุณนุ่น
ค่ะ
เราใช้ไฟน้อยลงเราจะไปจ่ายเท่ากับที่เราไฟใช้มากเดือนกุมภาได้ยังไงเราบ้าเนี่ย
เพื่อผลประโยชน์ของเรามันต้องอันน้อยสุด
มันก็ต้องจ่ายเขาเรียกว่า lower or market
ค่ะ
นะราคาตลาดหรือราคาที่ต่ำกว่า
อันนี้ก็คือไม่เกิน800หน่วยแต่ถ้าเกินล่ะคะ
ไม่เกินอ้าวเกินก็ต้องนั่งดูด้วยว่าเดือนกุมภาคุณใช้ไฟเท่าไหร่
ค่ะ
เดือนนี้คุณใช้ไฟเท่าไหร่
อืม
เอาสองยอดนี่มากระทบยอดกัน
ค่ะ
กระทบยอดกันเสร็จปั๊บเนี่ยสมมุติว่าเดือนกุมภาคุณใช้ไป400หน่วย
ค่ะ
เดือนนี้คุณใช้900หน่วย
ค่ะ
เกิน 800ไอ้500หน่วยที่เพิ่มเนี่ยคุณเอา2หาร
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะเหลือ250หน่วย
ค่ะ
เท่าที่คุณจ่ายจริงก็คือ400บวก250ก็คือ650หน่วย
ค่ะ อันนี้มันก็คือจะอยู่ในกรอบของหลักเขาก็คือเกิน800หน่วยแต่ว่าไม่เกิน3,000หน่วย
ใช่คราวนี้คุณใช้เดิมใช้400หน่วยอีก
ค่ะ ค่ะ
เกิดบ้าเลือดเดือนเมษาใช้ไป 3,200
ค่ะอันนี้เกิน 3,000 หน่วย
เกิน 3,200 ท่านคุณก็ต้องเอา400ไปลบ
ค่ะ
3,200 เหลือ 2,800 แล้วคุณเอา 0.7 คูณ
อ๋อ
เขาลดให้ 30% แล้วก็เอา 0.7 คูณแล้วก็เนี่ยคือค่าไฟฟ้าที่คุณจะต้องเสีย
ว่าง่ายๆก็คือเราจ่ายส่วนเกินจากกุมภาพันธ์ในอัตรา 30% ของค่าไฟฟ้าจริง
ในอัตรา 70% สิ
ค่ะ
เขาลดให้30เราต้องจ่าย 70 ไม่ใช่ว่าจ่ายในราคาไม่ใช่จ่าย30จ่าย
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
70เขาลดให้30ก็ 0.7 คูณเข้าไปพอ 0.7 คูณเข้าไปปั๊บมันจะเป็นค่าไฟคือเป็นจำนวนหน่วย
อืม
ไฟฟ้าที่คุณใช้ในเดือนนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้าเขาจะมีสูตรคำนวณเขาก็เขียนปั้งลงไปปั๊บ
ค่ะ
มันก็จะคำนวณได้เลยว่า unit แรกจนถึง unit นั้นนั้นออกมาเป็นเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ
ไอ้ทางนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไล่มาเนี่ยวิธีการดูก็คือว่าค่าไฟฟ้าใช้เท่าไหร่เดือนนี้ เดิมนะของใหม่คือค่าไฟฟ้าใช้เท่าไหร่
ค่ะ อืม
ค่าจดแจ้ง38บาท23สตางค์24สตางค์
ค่ะ
ค่า อะไรต่อมีอะไรไล่ลงมาตามลำดับเนี่ย
ค่ะ
จนถึงราคาสุดท้ายก่อนที่จะถึงราคาที่เราต้องจ่ายจริงเนี่ยมันจะมีใบลดค่าใช้ไฟฟ้าอีก3% ที่ให้ก่อนหน้านี้อีกเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
สิริรวมแล้วก็จะมีบรรทัดสุดท้ายว่าเป็นกี่บาท
ซึ่งทั้งสองการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคกับนครหลวงก็คือใช้หลักการเดียวกันเลย
ถูกต้องแต่คราวนี้ประเด็นเนี่ยมันใกล้ชิดกันคือประเด็นขนาดนี้ไอ้มติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ที่เขาแจ้งไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงเนี่ย มันกระชั้นชิดมันออกมาช่วงเดียวกับที่เขาออกใบเสร็จออกบิลค่าแจ้งค่าไฟฟ้าหลายๆคนก็เลยคิดว่าเอางี้ก็แล้วกันเขามีเวลาให้อยู่แล้วนะช่วงเวลาที่จะจ่ายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะให้มันง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือว่าจะให้มันชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็ ไปจ่ายประมาณสักท้ายเดือน
ค่ะ
สัก30หรือ25 28 อะไรนะ
ท้ายเดือนเมษา
คือเพื่อให้การไฟฟ้าเขาอาจจะปรับข้อมูลแล้วก็ไปถึงที่เคาน์เตอร์สมมุติว่าที่ไม่ใช่แบบหักบัญชีนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราไปจ่ายที่การไฟฟ้า
อืม
ถ้าเกิดเราต้องไปจ่ายเผื่อว่าเขาจะมีการปรับข้อมูลเราจะได้จ่ายน้อยลงไปเลย
แต่ก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะไปให้มันเสียเวลาเราก็จ่ายไปตามจริงที่เขาเก็บเงินเรียกเก็บเงินเราก่อนไม่ว่าจะเป็นยกเว้นกรณีใช้ไฟ5แอมป์นะอันนั้นบิลมาเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปจ่ายเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเรื่องก็ไปมีเรื่องกับผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอย่ามามีเรื่องกับผม
<laughs> ค่ะ
นะเพราะว่าเขาบอกเองว่าไม่ต้องจ่ายเขาบอกให้ฟรีเขาเขียนเอาไว้กับฟรีก็ฟรี
ค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งหลักอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะว่าดูหม้อไฟของเราว่าเราเกิน5แอมป์หรือไม่เกิน5แอมป์มันจะเข้าหลัก
มันรู้อยู่แล้ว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 
เสร็จแล้วคนที่จ่ายไปแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคืนให้ในรอบบิลถัดไปคนที่ยังไม่จ่ายก็ยังไม่ต้องจ่ายว่าง่าย
แต่คราวนี้นี่พูดถึงประชาชน
ๆค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการมันจะมีเรื่องพิเศษ
ค่ะ
คือผู้ประกอบการ
เอาสั้นๆนะคะเวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวที่เขาต้องการให้ยกเลิกก็คือว่า มันมีการประกันการใช้ไฟร้อยละเท่าไหร่
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เขาอยากให้ยกเลิก
อืม
เพราะถ้าเกิดไม่ยกเลิกเนี่ยเขาต้องคือถึงแม้ไม่ใช้ก็ต้องจ่ายอ่ะ
ค่ะ
คือเหมือนก็เป็นค่าพร้อมจ่ายพวกธุรกิจขนาดใหญ่เงี้ย
ค่ะ อ๋อแต่ว่าก็มีหลายข้อเสนอเนี่ยนะคะที่ฝั่งของภาคเอกชนผู้ประกอบการเสนอให้ภาครัฐนั้นช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการลดภาระค่าไฟแต่ว่าข้อเสนอนั้นจะได้รับการสนองหรือไม่ติดตามต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะหมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ